บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงของ รายการมองอดีต ซึ่งเราจะได้ ย้อนไปรำลึกถึงเรื่องราวต่างๆที่มีสาระ มีข้อคิดนะครับ ในช่วงนี้ เราก็ ปัจจุบันตอนนี้เราอยู่ในเดือนมุฮัรรอมกันนะครับเดือนของอาหรับที่มีชื่อว่า มุฮัรรอมนะครับ เราก็จะมาดูย้อนกันไปว่าในอดีต ของเดือนมุฮัรรอมนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับประการแรกนั่นก็คือชื่อของเดือนมุฮัรรอมซึ่ง มีเรียกกันมาตั้งแต่ในสมัยอดีตคนอาหรับก็รู้จักกันดี โดยคำว่ามุฮัรรอมนั้นก็หมายถึงเป็นเดือนต้องห้ามนะครับซึ่งหมายถึงว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ทรงห้ามเรื่องของการสู้รบ การฆ่าฟันกัน เนื่องจากว่าเมื่อก่อนนี้ เผ่าต่างๆของอาหรับนั้นก็มีการสู้รบกันอยู่เป็นประจำเนี่ยเขาก็จะมีเดือนที่กำหนดว่าเป็นเดือนต้องห้ามเนี่ยอยู่สี่เดือนด้วยกัน นะครับและในสี่เดือนนั้นก็มีเดือนมุฮัรรอมเนี่ยอยู่ด้วยนะครับ เพราะนั้นนั่นก็เป็นเป็นเดือนที่ที่ถือว่า มีความสำคัญเดือนหนึ่งอันเนื่องมาจากว่ามีการ งดเว้นจากการ สู้รบอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้มาดูในแง่ของศาสนาบ้างนะครับว่า ในอดีตเดือนมุฮัรรอมมีอะไร ตามประวัติศาสตร์นะซึ่ง นะย้อนไปถึงสมัยของนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะครับนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนั้นก็นะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเดือนมุฮัรรอมนั่นก็คือ ตอนที่ท่านนบีมูซา ได้ พยายาม หนีให้พ้นจากภัย ของฟิรอูน นะซึ่งฟิรอูนนั้นก็ ไล่ไล่ล่าหรือว่าไล่ฆ่านบีมูซานั่นเองนะครับจนในที่สุดนบีมูซาก็ พากลุ่มของผู้ศรัทธาที่เป็นบันิอิสราเอลเนี่ย พยายามที่จะหนีให้พ้นจากฟิรอูน จนกระทั่งมาถึงที่ ทะเลนะครับแล้วก็ ดูเหมือนว่าจะหมดหนทางที่จะไปต่อแล้วแต่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สั่งให้ ท่านนบีมูซานั้นเอาไม้เท้าที่ถืออยู่เนี่ยตีลงไปที่น้ำทะเลแล้วน้ำทะเลก็แยกออกจึงทำให้นบีมูซากับผู้ศรัทธาที่เป็นบันิอิสราเอลนั้นรอดพ้นจากฟิรอูนไปได้นะครับก็ถือว่าเหตุการณ์ที่นบีมูซานั้นปลอดภัยหรือว่ารอดพ้นจากฟิรอูนนั้นก็อยู่ในเดือนมุฮัรรอมนั่นเองนะครับทีนี้พอเป็นอย่างนี้เนี่ย พวกชาวยะฮูดีหรือว่าชาวยิว ที่เขา มีความศรัทธาในตัวของนบีมูซาอยู่ เขาก็ถือว่าเป็นวันที่ที่สำคัญเพราะฉะนั้นในกลุ่มของชาวยะฮูดีเองเนี่ยจึงถือว่าเดือนมุฮัรรอม นะเป็นเดือนที่สำคัญแล้วก็เขาก็มีการกำหนดให้เป็นอีด ของเขาด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็ ฝังลึกมา ในตั้งแต่สมัย สมัยที่เป็นในอดีตของชาวยะฮูดีเนี่ยจนกระทั่งพวกเขานั้นมา ตั้งถิ่นฐานพำนักกันอยู่ที่เมืองมะดีนะห์นะครับซึ่งชื่อเดิมนั้นก็คือยัสริบ นะก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดจะได้อพยพมานะครับ แต่เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเผยแพร่ที่มักกะฮ์แล้วก็จนถึง การอพยพมาอยู่ที่เมืองมะดีนะห์นั้น ก็ปรากฏว่าพอท่านอพยพมาถึงเมืองมะดีนะห์แล้วเนี่ย ท่านก็ได้มาพบ ว่าเมื่อถึงเดือนมุฮัรรอมเนี่ย นะโดยเฉพาะวันที่สิบนะฮะวันที่สิบของเดือนมุฮัรรอมเนี่ย ก็พบว่าชาวยะฮูดีทั้งหลายเขาถือศีลอดกันนะครับซึ่งเรื่องราวอันนี้ก็มีบันทึก อยู่ในหะดีษที่ท่านหญิง อ่าไม่ใช่ท่านหญิงใช่ท่านอิบนุอับบาสนะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสเนี่ยได้ รายงานเอาไว้นะมีเรื่องราวนี้อยู่ในการรายงานของ ท่านอิบนุอับบาสนะครับ โดยกล่าวว่ากอดีมันนบียู ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลมะดีนะห์ ว่าท่านนบีนั้นได้ได้มาที่เมืองมะดีนะห์ นะครับ ฟารออาอันยะฮูดะ ตะซูมุ อาชูรอนะครับ ก็มาถึงเมืองมะดีนะห์ท่านรอซูลก็ได้มาพบมาเห็นนะครับว่า พวกชาวยะฮูดีเนี่ยเขาถือศีลอดในวันที่เรียกว่าอาชูรอ อาชูรอนั่นก็หมายถึงวันที่สิบของเดือนมุฮัรรอม ฟะกอละท่านนบีก็จึงได้ถามกับพวกยะฮูดีเหล่านั้นมาฮาซา ถามว่ามันมันมันมีอะไรหรือนะครับถึงได้ถือศีลอดกัน ก็ลูเยามาเยามุนซอลิฮุน นัจญัลลอฮุฟีฮิมูซา ชาวยะฮูดีก็จึงตอบบอกว่าวันนี้เป็นวันดี นะเป็นวันที่ดี เนื่องจากว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ ให้นบีมูซานั้นรอดพ้นปลอดภัยนะครับจากฟิรอูน วะบะนีอิสราเอล มินอาดูวิฮิมแล้วก็ช่วยให้บันิอิสราเอลนั้น ปลอดภัยจากบรรดาศัตรูด้วย นะครับ ฟะซอมะฮูมูซา เลยท่านนบีมูซาเนี่ยก็เลย ถือศีลอดในวันนั้นด้วยนะครับ ฟะกอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอท่านนบีได้ยินอย่างนั้นนะท่านก็จึงกล่าวขึ้นว่า อานะอะฮักกุบิมูซามินกุมฟะซอมะฮู วะอามะรอบิซิยามิ แล้วท่านนบีก็จึงกล่าวบอกว่างั้นฉันก็ น่าที่จะถือ ด้วยนะยิ่งกว่านบีมูซาเสียอีก ฉันเนี่ยมีมีความเหมาะสมมากกว่า ดังนั้นท่านนบีก็จึงได้ถือศีลอดในวันอาชูรอด้วย แล้วก็ได้มี การบอก กล่าวนะให้ ผู้คนทั้งหลายเนี่ยก็ได้ ถือศีลอดกันด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ ที่เกี่ยวกับเดือนมุฮัรรอมที่มันเกิดขึ้น ในในอดีตนะครับก็จึงพอจะสรุปได้ว่า เดือนมุฮัรรอมนั้นนะในชื่อที่เรียกว่าเป็นเดือนต้องห้ามนะครับแต่ว่าในอดีตมาก็กลุ่มที่ให้ความ สำคัญกับเดือนมุฮัรรอมนั้นก็คือกลุ่มของชาวยิวหรือว่าชาวยะฮูดีนั่นเองนะครับโดยสาเหตุที่เขาพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยให้ความสำคัญก็เพราะว่า เขาบอกว่าเป็นเดือน ที่นบีมูซานั้นรอดพ้นจาก ศัตรูก็คือฟิรเอาน์ และนี้ในเดือนมุฮัรรอมนั้นถ้าเจาะจงวันลงไปก็คือตรงกับวันที่สิบ นะวันที่สิบนั้นมีชื่อเรียกว่าอาชูรอ นะ เวลาท่านนบีอพยพมาที่มะดีนะห์ก็มาเห็น ว่าชาวยะฮูดีกระทำการถือศีลอดกัน ก็ถามถึงที่มาพอรับทราบที่มาแล้วเนี่ยท่านนบีก็บอกว่างั้นเราสมควรแล้วก็เหมาะสมยิ่งกว่าอีก ท่านนบีก็จึงได้ถือศีลอดแล้วก็ มีผู้คนก็ได้รับรู้แล้วก็ถือศีลอดตามนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของเหตุการณ์ทีนี้พอมาถึงคำว่าอาชูรอและท่านนบีถือศีลอดเนี่ย ในบทบัญญัติของศาสนาอิสลามที่เรา ศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติกันอยู่นั้น ก็บอกว่าการถือศีลอดวันอาชูรอเนี่ยถือว่าเป็นสุนัตนะครับ ไม่ใช่เป็นวาญิบถึงแม้ท่านนบีจะทำเป็นแบบอย่างหรือว่าจะมีคำสั่งก็ตามเนี่ยแต่ในตัวคำสั่งหรือตัวบทหะดีษนั้นท่านนบีได้พูดชัดเจนนะครับว่า ใคร นะ ท่านท่านท่านได้กล่าวว่าอย่างนี้นะได้กล่าวว่า อินนะฮาซายะมุลอาชูรอนะแท้จริงวันนี้คือวันอาชูรอ ลัมยุกตับอะลัยกุม ซียามนะซึ่ง ไม่ได้ถูกวางบทบัญญัติกำหนด ให้พวกท่านถือศีลอดหรอกว่าอานะซออิมุนแต่ท่านบอกว่าแต่ฉันเนี่ยถือ ฉันเป็นผู้ที่ถือศีลอดฟะมันชาอะซอมาและท่านนบีก็บอกว่าส่วนใครมีความประสงค์ ก็ถือว่ามันชา ว่ามันว่ามันชาฟันยุบติดส่วนใครที่จะไม่ถือศีลอดก็ได้นะครับ ดังนั้นการถือศีลอดของท่านนบีจึงถือว่าเป็นสุนัตและท่านนบีก็พูดชัดเจนในหะดีษที่ ท่าน มุอาวิยะห์ได้รายงานเอาไว้เนี่ยโดยบอกว่า นบีจะถือแล้ว นะแล้วก็ท่านก็ไม่ได้ตำหนิไม่ได้บอกว่ามันเป็นบทบัญญัติบังคับ หรือเป็นวาญิบอะไรนะครับก็บอกใครจะถือก็ถือ ใครจะไม่ได้ถือก็ก็ไม่เป็นไร นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นถ้าจะถามกันถึงว่าหุกกลมของการถือศีลอดของวันอาชูรอตรงนี้นะครับ นั่นก็เป็นเป็นเรื่องราวของ วันที่เรียกกันว่าอาชูรอนั่นเองนะครับ ทีนี้ต่อมาเมื่อเราพูดถึงคำว่าอาชูรอแล้วเนี่ย เราหันกลับมามองดูนะครับว่า ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าในสังคมของเราเนี่ยพูดถึงวันอาชูรออย่างไรกันบ้าง นะก็ปรากฏว่าเราอาจจะได้ยินกันมาเรื่องราวนะถ่ายทอดจากผู้ใหญ่ที่เรียกกันว่าจากปู่ย่าตายายพูดถึงกันมาเนี่ย เราอาจจะได้ยินแตกต่างจากที่ผมได้บอกไปข้างต้น นะคือเราอาจจะไม่ได้ยินเรื่องราวของนบีมูซา เราอาจจะไม่ได้ยินเรื่องราวของยะฮูดีหรือว่าอะไรนะแต่สิ่งที่สังคมไทยของเราหรือปู่ย่าตายายของเราได้ถ่ายทอดกันมานั้นก็พูดถึงเรื่องของนบีนัว นะนบีนัวว่าเกิดน้ำท่วมโลกนะนบีนัวอยู่บนเรือนะซึ่งซึ่งซึ่งในส่วนเนี้ย เป็นส่วนที่ที่ตรงกับอัลกุรอานนะน้ำท่วมโลกจริงนบีนัวอยู่บนเรือเรียกผู้ศรัทธาขึ้นเรืออันนี้จริงนะครับแต่ส่วนที่เป็นรายละเอียดหลังจากนั้นมาว่าเมื่ออยู่บนเรือแล้วนะไม่มีอะไรจะกินก็จึงได้เอาอาหารพืชพันธุ์ต่างๆที่มีอยู่เนี่ยเอามา กวนรวมกันเป็นอาหารหรือเป็นขนมนะอันนี้เป็นส่วนที่ ไม่ได้มีหลักฐานมายืนยันนะครับ เพราะในหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอาน อัลกุรอานก็ดีเรื่อยก็ดีเนี่ยก็จะมีแต่เพียงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้น้ำท่วมโลกนั้นเป็นความจริงนบีนัวได้ขึ้นเรือนั้นเป็นความจริงเอาผู้ศรัทธาขึ้นแต่ส่วนสิ่งที่เป็นรายละเอียดหลังจากนั้นว่าได้มีการนำ สิ่งต่างๆมากวนเป็นอาหารอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้มีตัวบทมายืนยันนะครับ เพราะฉะนั้น ในความเชื่อที่ถ่ายทอดกันมาแล้วก็จึงเกิดทำเป็นขนมสีดำๆชนิดหนึ่งที่เรียกกันว่า อาชูเราะเนี่ยนะ แล้วก็ เชื่อมโยงกลับไปหาประวัติศาสตร์แต่พอเรามองในแง่ของศาสนาด้วยในแง่ของบทบัญญัติแล้วเนี่ยเรากลับไม่พบ นะไม่พบตัวตัวบทแต่เราไปพบตัวบทเรื่องของการถือศีลอดวันอาชูรอซึ่งมีรายงานหะดีษชัดเจนจากซอฮาบะห์แต่เราไม่พบ ตัวบทหรือว่าหะดีษที่พูดถึงเรื่องของการทำขนมหรือการที่นบีนัวเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ในวันอาชูรอเราเราไม่ได้พบเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เราสามารถพูดได้ว่าอันนี้คือคือเป็นเรื่องที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรุ่นก่อนๆเนี่ยเขาอาจจะถ่ายทอดกันมานะครับถ่ายทอดกันมาซึ่งเราจะฟังในฐานะเป็นเรื่องเล่า ก็ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าจะหยิบยกนำมาให้เป็นความสำคัญ หรือที่หนักกว่าคือจะเอาไปว่าเป็นเรื่องทางศาสนาเนี่ย ว่าจะต้องทำนู่นทำนี่อะไรเนี่ยอันนั้นก็ยังไปไม่ถึงขั้นนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะ ใช้ เรื่องราวที่เป็นเรื่องราวอย่างนี้เพราะในเรื่องของศาสนานั้นก็จำเป็นจะต้องอาศัย ที่มานะครับที่เป็นตัวบทไม่ว่าจะเป็นจากอัลกุรอานหรือจาก หะดีษก็ตามนะก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับนั่นก็คือเรื่องของวันวันอาชูรอนะซึ่ง มีสองสองอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือมีตัวบทมาในเรื่องของการถือศีลอดที่เป็นสุนัตในวันอาชูรอนะส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของการ ที่ถ่ายทอดเรื่องเล่ากันมาบอกกล่าวกันมาเนี่ยเป็นเรื่องของการทำขนมบนเรือนบีนัวนะซึ่งอันนั้นก็ยังไม่ได้มี สิ่งที่เป็นหลักฐานอะไรต่างๆที่เป็นการยืนยันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเล่าเล่าเล่าเรื่องต่างๆเหล่านี้ นะในสมัยก่อนมันก็มีเยอะนะครับนะจนกระทั่ง ท่านบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเคยมาถามท่านนบี นะว่าเอ้พวกบันิอิสราเอลหรือพวกคนรุ่นเก่าๆเนี่ยเขามักจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับนบีต่างๆอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ย เราจะเชื่อได้ไหมนะครับ ซึ่ง ท่านนบีก็ได้ตอบกับบรรดาซอฮาบะห์เหล่านั้นนะบอกว่า ลาตุกัซซิบูวะลาตุซัดดิกู ก็แปลเป็นไทยก็คือบอกว่า อย่า อย่าไปปฏิเสธ หรือว่าและก็ไม่ต้องไปเชื่อ ก็คือภาษาบรรดาบอกฟังหูไว้หูก็คือฟังไปให้รู้ว่ามันเป็นเรื่องราวมากันแล้วกันนะแต่ว่าจะนำมาเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับ การปฏิบัติอะไรต่างๆในเรื่องศาสนานั้นเนี่ยมันไปไม่ถึงขั้นนั้นนั่นเองนะครับนั้นนี่ก็เป็นเรื่องราวของคำว่าอาชูเราะนะครับ อีกส่วนหนึ่งส่วนสุดท้ายนะครับก่อนที่เวลาจะหมดลง พอมายุคหลังๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นเหตุการณ์ว่ามีกลุ่มคนที่วันอาชูรอก็ ทำการอะไรทรมานตัวเองด้วยการฟันการทุบตีอะไรให้เลือดตกยางออกนั่นก็คือในกลุ่มของของทางฝ่าย ที่เรียกว่าชีอะห์นะ ก็จะถึงช่วงนี้เขาก็จะมีการ ทำร้ายร่างกายตนเองด้วยความเชื่อนะจนกระทั่งเราเห็นดูหน้าสยดสยองเลือดตกยางออกมีแทงมีฟันมีอะไรต่างๆมากมายเนี่ย นะซึ่งอันนี้ก็เช่นเดียวกันว่า จะมีความเชื่อในลักษณะใดอย่างไรก็ตามแต่ว่าในหลักของศาสนานั้นไม่ได้มี ตัวบทหรือสิ่งใดมายืนยันนะครับทีนี้ความเชื่อของพวกเขาก็คือเป็นการเชื่อเรื่องของ การตายของท่านฮุเซนซึ่งถือว่าเป็นหลานของท่านนบีนะครับนี่การร้องห่มร้องไห้การตีอกชกตัวหรือว่าทำร้ายแสดงความโศกเศร้าอะไรจนเกินเหตุเนี่ยเราก็เห็นได้ว่ามันมันขัดแย้งกับสิ่งที่อิสลามได้สอนนะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีตัวบทด้วยแล้วแถมยังขัดแย้งอีกด้วยนะกับในสิ่งที่ศาสนาอิสลามได้ให้แนวทางไว้เราก็จะเห็นได้ชัดได้โดยง่ายๆนะครับว่ามันไม่ตรงแล้วก็ไม่ได้อยู่ในแนวทางเพราะฉะนั้นในวันอาชูเราะในศาสนาอิสลามก็จึงไม่ได้มีสิ่งต่างๆเหล่านั้นนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ ได้หยิบยกนำมาเล่าสู่ให้ท่านพี่น้องได้ฟังกับเรื่องของคำว่าเดือนมุฮัรรอมและก็วันอาชูรอนั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้ก็คง ต้องจากลานะด้วยเวลาที่หมดลงเพียงเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์